สวย สวยมึงนำมันสามารถสวย สวย เอาไป ไม่ไหว
ควยกระจอกกระจอกจัดสามศูนย์สมปรารถนามึงปะ
พอแล้วพี่พอแล้ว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 พี่ลุก
กระจอกไอ้เหี้ยควยไปท้าเขาสามวินไอ้สัตว์
กระจอกไอ้เหี้ยควย มึงท้ากูสามวินแต่มึง
พอแล้วพอแล้ว
จอกไอ้
ยังต่อยอย่าง
พอแล้วพี่
เหี้ย
กากเลยไอ้เหี้ยไปไกลส้นตีนไป
เออไม่กากจัดไอ้สัตว์
ไม่เทก็น่ารักหรือเฮีย
อะไรนะ
เพื่อพี่อ่ะ
อะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ละ
กำลังมากำลัง
โอเคพี่
เออพิฉาไปเด้อ
มาครับมามามา
ครับ
เออ ดึงเลยนะเพื่อน แอบแอบขายได้ไปละ
อ่อนให้อ่อนให้น้อง
เอ๊ะ
ครับพี่
กูเองกูเอง
ไหวปะเนี่ยพี่
อ้าว toxic เว้ย toxic เว้ย
มึงไม่มือกูปะเหี้ยสูตรลาว
ใครให้มึงใส่สูตรเนี่ยใครให้มึงใส่
มาเด็ มามามา
มาดิ
สูตรเนี่ย
มาไอสัตว์มา
สูตรกูมาเด็มามามาไอ้กระจอก
อะ ใครให้
กี่วิน
มา
มึงใส่สูตร
อ่ะมึง
มามา
เนี่ยอะ
มึงจะเอากี่วิน
สามบินสามบินมาสามบินมากับกูมา
เออมามามากระจอก
มามามา
เมื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไร แม่กูตอบว่าไงรู้ป่ะ แม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้า ตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้า แต่ตอนนี้กูเข้าใจแล้ว
เมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนได้แงนมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า เมื่อตอนเป็นเด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกให้ว่าเอาไว้คนที่มันอิจฉาก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆคราที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนถ้าทนไม่ไหวมันก็แค่แหงนมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆหนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์เพื่อขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพียงที่เอาไว้เล่นในคลับแต่เพียงกูทำเพื่อขายโฟนและขายวิธีคิดและมันร้ายกว่าที่คิดจะชิดซ้ายไปสักนิดเพราะมันคล้ายๆจะมีพิษเป็นอันตรายต่อชีวิตคิดสักนิดเธออิจฉาฉันมองบนท้องฟ้าลำร้องและมองหาจนจะพื้นดินระวังจะติดตาไปตายแต่ท้องมาตอนยืนไปสองขาอยู่ที่พื้นดินเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนได้แงนมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้า เพื่อให้ทุกคนได้แงนมองบนท้องฟ้าใครที่อิจฉามันแงนมองบนท้องฟ้า อย่าทำแต่เพลงที่เอาไว้หลอกแต่พวกเด็กๆเพราะแม่งว่าเด็กคนไหนก็ตามวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องมีวันโตและความจริงคือความจริงที่มึงไม่มีวันโฟลมันที่กูเตือนไว้
กระจอกจัดสามศูนย์สมปรารถนามึงปะ
พอแล้วพี่พอแล้ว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 พี่ลุก
กระจอกไอ้เหี้ยควยไปท้าเขาสามวิน
กระจอกไอ้เหี้ยควย
จะขอไว้อย่างได้โปรดอย่าเอามือ
ไอ้สัตว์
มึงท้ากูสาม
สกปรกและ
พอแล้วพอแล้ว
วินแต่มึงยัง
จอกไอ้
พอแล้วพี่
ต่อยอย่าง
เหี้ย
เรื่องออกมาเปื้อนไหมนี่คือ
กากเลยไอ้เหี้ยไปไกลส้นตีนไป
เออไม่กากจัดไอ้สัตว์
ต้องไปน้อยใครที่ไหนก็คอยมาจูงเดินบังเอิญว่าเพลงกูทำมึงคลั่งจนต้องฟังเพิ่ม